สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม World of Tanks อีกแล้วนะครับนะ คลิปที่แล้วนี่ผมมาไวไปไวมากเลยนะครับนะ เล่นแค่ประมาณ สิบ กว่านาที สอง ตานะครับนะ เพราะว่าผมไม่ว่างนั่นเองนะครับ ก็ยังถือว่าเราได้ยิงได้เยอะเลยเนาะ ตาสุดท้ายนะประมาณ สามพัน ได้ไหม สามสี่พัน นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาปั่นรถอีกเหมือนเดิมนะครับนะ คลิปที่แล้วเราทำไป สองหมื่น กว่าเลยนะครับนะ ค่าประสบการณ์ก็ถือว่ายังไม่พอเปลี่ยนป้อมปืน ไม่ใช่ป้อมปืนสิ ยังไม่พอเปลี่ยนเครื่องนะครับ เพราะว่าป้อมผมไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเนาะ มันเหลือประมาณ สามหมื่น นะครับนะ เดี๋ยวคลิปนี้มาลุยต่อกันเลยนะครับนะ สำหรับรถถังจีน let's go อือหือ เจอห้องแล้วนะครับนะ เป็นห้อง tier สิบนะครับผม โอ้เย่ อือหือ ห้อง tier สิบ อืม ผมเปิดตัวเร่งไว้นะครับนะ ก็เดี๋ยวคูณผมยังไม่หมดนะครับนะ อือหือ จริงๆแล้วผมก็อัดวันเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพอดีว่าผมมีงานครับนะ ผมก็เลยอัดแยกสองคลิปเนาะ คลิปที่แล้วจะเป็นคลิปที่ คลิปที่หกนะครับนะ เป็น อี พี หก เนาะ สำหรับการปั่นรถจีน อันนี้จะเป็นคลิปที่เจ็ดนะครับนะ มันห่างกันประมาณสองชั่วโมงนะครับ แล้วผมอัดต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ ไป let's go ครับ โอ้โห ทำไม <laughs> เอฟ วี ที่แบบแต่งมาสีเหลืองปี๊ดเลย โอ้โห ไปครับ เทอร์โบกดซะบ้างนะจ๊ะ นี่ผมไปเปลี่ยนลูกประเภทกระสุนมาด้วยนะครับนะ คือผมเนี่ยเจอ tier สิบบ่อยเนาะ เพราะเราเป็น tier เก้านะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไปเอาลูกทองมาประมาณแปดนัดแล้วกันนะ แล้วก็ลูกธรรมดาประมาณยี่สิบนัดนะครับ เอช อี เนี่ยสองนัดอยู่แล้ว ก็ถือว่าน่าจะ น่าจะโอเคขึ้นไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้สแปมลูกทองใส่ใครเหมือนกันนะ จริงก็ไม่ค่อยอยากใช้หรอกนะครับ แต่ก็มันเป็นจังหวะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเจอรถที่มันหนาเนี่ย มันก็ควรจะคว้าโอกาสไว้นะครับนะ ดีกว่ายอมโดนยิงหรือไม่ก็ยิงไม่เข้านะครับ อะไรประมาณนั้น อืม เจอยานพิฆาต เดี๋ยวนะ ทำไม เอส ยู เข้ามาเล่นตรงนี้เลยล่ะ ไม่เป็นไรครับ เราก็จะมาเล่นกับเขาก็ได้ ผมควรจะโหลด เอช อี ไหมอ่ะ ถ้ายิง เอส ยู อ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาไหมนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาเล็งรอก็ได้ตรงนี้นะนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม แต่ก็ต้องเล็งรอไป ไอ้หนูเอ้ย <laughs> ผมควรจะมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า หรือควรจะไปอยู่ตรงนู้น หรือควรจะไป หรือควรจะอยู่ เอ้ยจะอยู่หรือจะไป เองจะไปหรือจะอยู่ อุ๊ย ขออภัยครับ เฟซเด้งคุณผู้ชมครับ แป๊บหนึ่งสักครู่ ผมขอปิดเฟซก่อน ไม่ไหวแล้วนะครับนะ เอาโอเค โอเค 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 ปิดเฟซแล้วครับ ขออภัยจริง ขออภัยจริงครับ อาจจะตกใจ เฮ้ย เฟซแม่งเด้งตื้อดึง เฮ้ย แม่งเฟซเราเข้าปะวะ อะไรอย่างงี้ แบบคนทักมาเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเสียงในคลิปผมเองนะจ๊ะ ขออภัยครับ เออ ยิงไปเลย โอ้โห หนู อู้ บล็อกได้ครับ ผมก็จะยิงไอ้ ไอ้เพจบนเขานะ ที่มันจะเป็นตัวนะ ตัวมันเห็นเขียวๆนะ ก็เลยยิงไปเนาะ สรุปก็คือว่าวนะครับนะ มันยิงไม่โดน ไม่เป็นไรครับ เออ บล็อกได้ครับเป็นไงยืนแข็งสู้เลยอีหนูเอ้ย <laughs> ผมยืนแข็งสู้กับ อี เจ็ดห้า เลยนะครับนะ อืมผมควรจะโหลดลูกทองไหมอ่ะ ควรครับ หมั่นไส้ว่ะ ผมโหลดลูกทองแม่งเลยนะครับผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปสแปมใส่หน้าเขาเลยนะครับนะ โหลดอยู่แป๊บนึงใจเย็นเพื่อนเพราะว่าเพื่อนโดนยิงแน่เลยออกไปยิงขนาดนี้นะ เขาต้องมาแล้วก็มายิงหน้าเพื่อนผมแน่ๆเลยนะครับ
どうぞ。
เพราะว่าจะอัดคลิปแล้วประมาณสามตาพอแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับนะ ฮ่าฮ่า ไม่ได้กักหรอกนะครับแต่ว่า ผมมีปัญหาเรื่องเน็ตนะครับเน็ตผมกากเนาะเวลา render คลิปเวลาแบบอัพโหลดเนี่ยไม่ใช่ render สิเวลาอัพโหลดคลิปเนี่ยมันนานนะครับนะ โอ้โห ไอ้หนู ผมเสียลูกทองไปแล้วนะครับเสียกับอะไรที่มันงี่เง่ามากเลยนะผมยิงไม่โดนด้วยนะครับนะและโดนเขายิงสวนมาแปดร้อยกว่าเนี่ย โคตรหงุดหงิดนะครับนะแต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราก็ยิงแล้วแล้วกันนะ มันเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับ World of Tanks เนาะ อืมเอาเข้าไป ผมไม่อยากบังเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนเขาเป็นยานพิฆาตที่โหลดนานปืนแรงนะผมจะปล่อยให้เขาเล่นนั่นแหละ อ่าโอเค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 ไปก็ได้วะแม่ง เฮ้ยยอมาไม่ไรหนู เฮ้ย ถอยเพื่อนโอ้โหเพื่อนครับโอ้โหทำไมบังผมหมดแล้วโอ้โหโดนเพื่อนบังครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เนี่ยแหละครับ World of Tanks นะครับนะ คือ มันไม่มีใครรู้หรอกครับบางคนก็บังบางจังหวะบางคนก็อะไรอย่างนี้คือมันไม่มีใครรู้นะครับอย่างขับอยู่ดีๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปบังใครเนาะมันก็เกิดขึ้นได้แล้วอันนี้ผมรับได้นะไม่เป็นไรครับถือว่า มันก็เป็นเกมอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยิงได้เขาเรียกว่าอะไรนะยิงยิงกันได้เหมือนสมัยก่อนอะแบบยิงเพื่อนแล้วมาเสีย damage เนี่ยอันนี้แม่งจะจะโกลาหลมากเลยนะครับนะ <laughs> เพราะว่าเราอาจจะยิงโดนเพื่อนผมอาจจะพลาดยิงโดนเพื่อนโดยไม่ตั้งใจหรือไม่ก็เพื่อนแม่งอาจจะพลาดยิงโดนผมเองแบบเสียเลือดเสีย damage เรียบร้อยครับ
勝利。うん、いい勝負だった。
อืมลูกทองอัดเข้าเต็มหน้าเลยนะครับนะ โอเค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 ทีมน่าจะชนะอยู่นะผมยิงไปน้อยนะครับผมนะ ก็ไม่รู้จะมีโอกาสทำคะแนนไหมตอนนี้ผมลูกทองอยู่นะนะก็ สแปมสแปมไปเถอะนะครับใช้ใช้เถอะนะเราปั่นรถอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย เอฟ วี แย่แล้วไอ้หนู อืมยิงแม่งเลย แย่แล้วโดนปะเนี่ย หลบ ฮะ ไม่ได้แดกหรอก ฮะแหมเล็งรอกูเลยสิฮะเล็งรอกูเลยเหรออีหนูอืม อ๋อ มาดิ มาดิวะ คิดว่าเป็น เอฟ วี แล้วกลัวเหรอ เออตายไปเลยหนู อืม หอก็ไม่ค่อยได้ยิงไป ยิงไปนิดเดียวเองไม่ค่อยได้ยิงเองนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับถือว่าโอ้โหอ้าวเล็บบอลไลท์เหรอ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ห้อยห้อยห้อยผมบล็อกโปเกโต้ได้หมดเลย ควรจะมาไหมตรงนี้ได้โดนยิงสักหนึ่งนัดนะ ถ้าจะเคป อืมนี่ไง มันโดนยิงตรงตุ่มไอ้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับนะ กรอบผมเวลาทำสเก็ปมันจะโผล่สามเหลี่ยมนะครับ ฮะโปเกโต้เหรอ ยิงเหรอ ยิงนักหรอโปเกโต้เอาไปเลยห้าร้อยครับ อ๋อสแก ดีใจสิสุดเอ้ยเอ้ยหลบไม่ทันหลบไม่ทันหลบไม่ทัน เย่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  มาดิมาดิมาดิยิงเหรอ อย่าให้โหลดทันนะให้โหลดเสร็จนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหลดไม่เสร็จ ขนุนก็ได้วะ วันนี้คอเหรอข้างไหนข้างไหนก่อน ขนุน โอ้โหปืนผมไม่ได้กะเผื่อนะขออภัยจริง ผมโหลดลูกทองอยู่ด้วยนะโอ้โหตานี้แม่งเสียตังค์ยับแน่เลย <laughs> เนี่ยนะครับที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นลูกทองเนาะมันจะเผลอนะครับนะ เผลอกายเผลอใจแล้วก็แม่งสแปมลูกทองรัวๆเลยนะโอ้โหตายแล้วผมเสียเงินแน่ตานี้นะ อ่ะไม่เป็นไรถือว่าเรา ก็ยิงไปพันห้าแล้วนะน่าจะจบแค่นั้นแหละนะบล็อกไปพันเก้าแล้วนะเกือบตายเหมือนกันนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายแต่ว่า อย่างน้อยก็ชนะนะทีมแล้วก็ดีนะ อ่าถือว่าได้ใช้คูณฟรีตาหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคจบไปแล้วนะจ๊ะ เย้ โอเคครับก็นี่เป็นหน้าสกอร์ผมเองนะครับเนาะ ฮะ ยิงไปพันห้าเองนะครับก็ถือว่ามันกลางๆอะนะ กลางๆแล้วก็ แน่นอนครับผมเผลอสแปมลูกทองอีกแล้วนะก็ยิงไม่โดนด้วยนะครับเสียตังค์ไปหมื่นหกนะครับนะ ไม่เป็นไรก็ผมก็พอมีตังค์อยู่นะเหลือประมาณหกล้านนะ ชิวๆนะผมนะปล่อยมันใช้คูณครับ คูณน้อยแต่ก็คูณนะใช้ไปเลยนะครับนะ คูณผลละสองครั้งเนาะมาเดี๋ยวกดอีกสองตาที่เหลือเลยนะครับไป let's go โอ้โห เจอห้องแล้วนะครับโอ้โห tier สิบครึ่งห้องตายโหแล้ว tier สิบว่าลูกเอ้ยลุงจะสู้ยังไงเล่าหลูลูกทองเลยนะครับ โอ้เราเป็นไอ้นี่ด้วยนะมันเป็นฐานคนละฝั่งครับก็เป็นการต่อสู้ธรรมดานั่นแหละนะครับนะผมต้องเจอแล้ววะเนี่ยนะ Object สองหกศูนย์เนี่ยรถภารกิจนะครับนะแจ็ค อี ร้อยโอ้โห ไอ เจ็ดนะครับนะทีมฝั่งนู้นเนาะก็เดี๋ยวต้องดูนะครับนะก็หวังให้ tier สิบเราแบกได้แล้วกันนะ <laughs> ผมผมไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนที่เก่งขนาดนั้นนะครับนะ ไม่ได้เก่งแบบอยู่ไหนแม่งชนะที่นั่นเลยอะไรประมาณนั้นนะ ก็ต้องหวังให้ ทีมค่อนข้างโอเคหน่อย <laughs> แต่จะหาว่าผมไม่ช่วยก็ไม่ได้เนาะดู ลุงก็ยิงเหมือนกันนะจ๊ะไม่ใช่ว่าลุงจะอยู่เฉยๆนะผมก็ช่วยเพื่อนยิงเหมือนกันนะครับนะตามจังหวะตามโอกาสเนาะแต่บางทีเนี่ยมันก็ซวยนะแบบยิงเด้งยิงไม่เข้าอะไรอย่างงี้ก็มันก็มีบ้างนะครับนะ ตอนนี้ข้างหน้าผมมีโฮลินะครับ Holy shit Holy shit What the hell Oh my god โดนชนซะแล้ว Oh yeah เจอ Object สองศูนย์อยู่ฝั่งนู้นของเมืองนะครับนะ มีมีไอ้เต่าทอทอยกำลังวิ่งมาด้วยนะครับ เออผมลูกทองอยู่นะครับนะ ก็มันจะยิงใครมันก็น่าจะเข้าแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไงดีนะ มันเป็นถังเบาสองคันอ่ะ ผมว่าถังเบาต้องอยู่ตรงเดินด้านซ้ายแน่ๆเลยนะครับ ผมเห็นลากสปอร์ตไป อี บี อาร์ โอ้โหแจ็คอีร้อยครับ ผู้ชมครับ ผู้ชมครับ <laughs> มันมีแจ็คอีร้อยมาครับนะ โอ้โห แล้วผมยิงไม่เข้า แล้วจะยิงยังไงเรา เอาไปเลย หกร้อย ผมโดนอัตจรนะครับนะ อัตจรแม่งยิงมาประมาณ สี่ร้อย โอ้โห โคตรเจ็บครับ จรยิงเจ็บมากครับนะ มันเป็นจร tier สิบอะเนาะ ไม่ใช่ป่าวะ จร tier สิบป่ะ เออ ผมรู้ขนาดยิงอะ มันคือ เอฟ วี มันเป็นตอนจร tier เก้านั่นแหละครับ แต่ว่ามันยิงแรงมากเลยอะ ทำไมวะ โอเค ตายแล้วนะ อ่า ผมจะไปช่วยเพื่อนบ้างนะครับนะ บ้างนะครับ อ้าว ไอ เอส ครับ ผมเห็นนะคุณน่ะ คุณแอบ peek มาตรงนี้ใช่ไหม ผมเห็นนะ ผมรู้ อ๋อ ผมยิงบ้างได้ไหม โอ้ ตอนนี้ออกไปไม่ได้ครับ มันปีนเนินเนาะ เฮ้ย มันติดคอครับ ชมครับ เฮ้ย ยิงไปแล้ว มันหายพอดีครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะยิงโดนไหม ไฟติดครับ อันนี้ผมเล่นลูกทองอยู่เลยเนี่ย <laughs> ยอมเสียตังค์เลยนะ เพื่อจะได้เข้าประสบการณ์เยอะๆเนาะ จะได้ยิงได้เยอะๆนะ เพราะว่าเป็นห้อง tier สิบนะครับ โอ้โห จอนแม่งก็ลงแต่ผมนะนะ เออ ผมก็แอบดีกว่า ไม่เล่นแล้วนะครับ จอนมันลงแรงเกิน ผมเกลียดอัตจรเกมนี้สุดแล้วนะครับนะ โคตรเกลียดอัตจรเลย หนู เฮ้ย หนึ่งสองหนึ่งครับ หนึ่งสองหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะไอ้หนู <laughs> ลูกทองนะครับนะ ต้องย้ำไว้เสมอครับ เราต้องเล็งดีๆ ต้องยิงแม่นๆครับ เพราะว่ามันเป็นลูกทอง เดี๋ยวมันเปลือง ตอนนี้ก็ เห็นไอ้เจ็ด แต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็ไอ้สามเขาย้ายไปแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะยิงอะไรได้นะ หรือเปล่า ไม่น่าจะยิงอะไรได้นะนะ ยิงไม่ได้เลยล่ะ ทอถอยมันอยู่ไหนวะ มันอยู่หลังเมือง อยู่หลังตึกนะครับนะ ปล่อยแล้วกันนะครับ เรามายิงนั่นนี่ดีกว่า สไนแม่งเลย สไนแม่งเลย หืม เหมือนจะมีคนข้ามมานะครับนะ เป็นไอสามป่ะ หรือเปล่า ใช่ครับ <coughs> อุ้ยขออภัยครับ คอผมแห้งแล้วนะ คอมันแห้งให้เราอีหนู โอ้โห ตอนนี้ข้างแตกแล้วนะ ผมไปช่วยข้างเดี๋ยว ไม่น่ารอดนะตรงนี้ ไปแล้ว ว่าจะเล่นไม่ดีนะครับนะ ผมเล่นไม่เก่งหรอกนะเกมนี้เนี่ยนะจ๊ะ มา เราจะมาแย่กันด้วย <laughs> เราจะมาแย่ไปด้วยกันนะครับ <laughs> กลับมาสิ มาเลยหนู โอ้โห ไอเอสอาร์มาแล้ว โดนชาร์จตูดไปเนี่ยนะ ผมควรจะทำยังไงดี ควรจะไปการตรงนู้นหรือควรจะมาตรงนี้ที ทำไงดีวะ โอ้ ผมอาจจะแบบมุมกล้องแม่งแบบบึ๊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 บขออภัยจริงนะ ผู้ชมอาจจะแบบมึนหัว เฮ้ยแม่งเล่นอะไรวะ มุมกล้องแม่งแบบขยับขยับอยู่นั่นแหละนะครับนะ โอ้โห ตายห่า แล้วผมว่าช่วยเซนจูเรียนไม่ทัน มาดิวะ โอ้โห
何の戦いなんだよ。
โอ้ผู้ชม
もう怒ってないですよ。
ผมซวยครับนะ ผมยิงเพจล่างแต่แม่งไปโดนเพจบน
多分。
โอ้โอ้เข้ามาแล้วครับ แย่แล้ว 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 ผมแย่แล้ว
もう最低。
ไม่น่ารอดนะ ผมสู้ไม่ไหวนะ ผมโดน tier สิบยิง เอาไปกินเลยโอ้โห
ハイペリオンスマッシャー。
ตายตายผมยอมแล้ว ผมยอมแล้ว ผมยอมแล้ว ผมบอกเลย ผมยอมแล้วนะ ไม่ไหววะ นะครับนะ เจออย่างนี้เข้าไปนี่คือแบบ ตายเลยอ่ะ ไม่รอดนะ ไม่ไหว อ่าโอเค โอเค โอเค ผมน่าจะได้โอกาสยิงแล้วแหละนะครับนะ เขาจะมาไหม อ่ามาผมจะเล็งรอนะ โอเค โอ้โห <laughs> ผู้ชม <laughs> มุมกล้องผมอาจจะแปลกๆหน่อยขออภัยนะ ตายครับไม่รอด
本当に最悪。
แม่งเอ้ย ออกมาพอดีผม ผมมัวขยับมุมกล้องแล้วมันติดบ้านเนาะ โอ้โห โคตรแย่เลยเมื่อกี้ ขออภัยนะครับ อาจจะแบบหงุดหงิดนิดนึง เฮ้ย แม่งเล่นอะไรวะ มุมกล้องแบบคึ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 บนะ <laughs> เล่นกล้อง เล่นกล้อง เป็นคนชอบเล่นกล้อง <laughs> ตายเลยนะไม่รอด <laughs> โอเคครับก็จบแล้วนะครับด้วยความพ่ายแพ้เนาะสำหรับตาที่สองนะครับนะ ไม่เป็นไรครับนะ ห้อง tier สิบแม่งครึ่งห้องเลย โอ้โหหนู ลุงจะเล่นยังไงล่ะลุงเฮ้ย <laughs> ก็ใช้ลูกทองไปเยอะเหมือนเดิมนะครับนะ เสียตังค์ครับ ไม่เป็นไร ปล่อยมันนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวตังค์เข้าไปฟาวก็ได้นะครับ โอเค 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 ผมยิงไปห้านัดนะ เข้าสองนะ โอ้ยได้ตังค์อยู่นะ ได้ตังค์หกพันนะครับนะ ก็ยิงไปอันดับล่างๆเลยนะครับ โอ้โห ทีมฝั่งนู้นแม่งโหดจริงนะ โอ้โห เจอรถภารกิจด้วยนะ โอ้โห แม่งโคตรเก่งเลยนะครับนะ ไม่ไหวนะนะ อีสปอร์ต มาก <laughs> เหมือนแบบแข่งกับทีม อีสปอร์ต อะนะ โอเคครับ ก็มาลุยตาที่สามกันเลยนะครับนะ โอ้โห หาห้องไวนี่นะ เจอห้องไวมากนะครับ อื้อหือห้อง tier สิบเหมือนเดิมเลยห้อง tier สิบแต่ว่าเป็น tier สิบสามคันเนาะมีสองคันนะเป็นถังกลางเนาะฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เป็นอัตจร tier สิบนะครับ อือหือนะ ส่วนใหญ่ก็เป็น tier เก้านะ ผมก็ เล่นลูกธรรมดาดีกว่านะครับนะ <laughs> ลูกธรรมดาบ้างนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงเดี๋ยวเล่นลูกทองดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเปลืองตังค์นะครับนะ <laughs> มีลางสังหรณ์ว่าเราจะแพ้แบบย่อยยับนะครับ <laughs> เอาล่ะผมจะเล่นตรงไหนดีนะครับทีนี้
じゃあまたね。
ผมว่าด้านซ้ายดีกว่านะครับนะ มันไม่มีฐานเนาะ ปกติผมเล่นแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะที่ผมเจอมันจะมีฐานตรงกลางนะครับอันนี้จะเป็นธรรมดานะครับ ก็คือเป็น ฐานเป็นธงสองฝั่งเนาะ ก็เขาก็น่าจะมาทางด้านซ้ายด้านขวานั่นแหละนะครับก็คือตรงที่มันเป็นเมืองด้านบอมกับที่มันเป็น โรงงานนะครับนะผมขอเรียกว่าโรงงานแล้วกันนะสำหรับไอ้พวกที่มันมีปล่องตรงนั้นนะครับนะ เป็นโรงงานแล้วกัน
うるさいだけです。
อืมไอ้โซนตรงนี้ผมเจอถังเบานะ โอ้โห <laughs> ไอ้หนูไม่ต้องเล่นแล้วลูกเอ้ย <laughs> เฮ้ยทีมเราแม่งโคตรโหดเลยอะถังเบาแบบโผล่ทีนี่คือแบบหายวับเลย <laughs> อันนี้ก็เก่งเกิน <laughs> โอเคฝั่งนี้เจอเลี้ยวผ่านนะแล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งโรงงานจะเจอทีทีนะอันนี้เป็นรถไอ้แลกเหรียญไม่ได้พาร์ทนะครับนะ อ่ามีเจ็ดห้าสองโอเค โอเคเยอะนี่ไอ้หนูทำไมเยอะจังล่ะลูกเอ้ย ทันไหมมาขอยิงบ้างเหอะนะ เฮ้ยเพื่อนอย่าบังสิวะ อืมยิงแม่งยิงเพื่อนแม่งเลย <laughs> กะจะยิงลอดหัวนะ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันเดี๋ยวผมลงไปเล่นเขาดีกว่านะ ไปครับ
これなんだ？
มาผมจะโดนยิงไหมเนี่ยไม่รู้นะ ปล่อยเลยมาผมไปเล่นกับเขาก็ได้สไนไม่น่าเป็นประโยชน์นะเพื่อนมันบังนะ มา ห้อยยอผมไม่รู้ข้างหลังมีอะไรนะกลัวเหมือนกันนะ อ่าน่าจะไม่โดนนะออกไปตรงเนี้ยหรือเปล่า โอเค มันมีเนินบังพอดีครับก็ก็ถือว่าโอ้ <coughs> เสียงแห้งขออภัยครับ ผมพีคมาข้างบนดีกว่าเล่นเนินบ้างนะนะ อ่ะ โอเคมันเห็นครับแสดงว่ามีเว้ยนะ ผมจะไปยิงครับ โอ้มุมกด ยิง
スーパーミラクル。
โดน <laughs> damage โคตรน้อยสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับไม่เป็นไรครับถือว่าเรายังได้ damage นะได้ลดเลือดบ้างนะครับนะถึงแม้ว่าจะน้อยก็ตามไอ้ข้างหน้าผมมันมีลัสปอร์ตเลี้ยวผ่านไม่รู้ว่าเข้าไปหรือยังนะ แล้วก็มันมีเจ็ดห้าสองอยู่ตรงบ่อมนู้นนะครับนะ อ่าโอเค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 ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อยิงไม่ได้ครับมันอยู่ข้างในในบ้านเนาะ ตรงนี้ก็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 ไม่รู้อ่ะผมขึ้นมาผมจะโดนยิงไหมวะนะตรงเนี้ย เฮ้ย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 
ペロペロペロ。
มีครับ มันมีจริงๆด้วยครับนะ มันโอ้โห ไอ้หนู ไอ้หนูอย่ายิงลงอย่างนี้สิลูกเอ้ย ผมโดนจอลงนะนะ ดีนะมันไม่โดนเต็มๆครับ ไอ้จอเนี่ยมันแรงสุดในเกมแล้วนะนะ มันเป็นปืนครกนะครับนะ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่อะ
歯向かった罰よ。
มันเป็นปืนครกของไอ้นี่นะ
キララ、
ปืนกรุงศรีอะครับนะ
どうぞ。
ปืนกรุงศรีที่มันจะเป็นปืนสั้นๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณโดนตรงๆเนี่ย ไอ้จอนคันนี้นะ Conqueror จี ซี ผมบอกแล้วว่าแม่งเลือดหายประมาณ ประมาณห้าร้อยอ่ะ มันแรงมากเลยนะนะ แต่โชคดีที่ว่าเขายิงผมไม่โดนนะครับผม โอเค ตอนนี้เร็วผ่านเขาวิ่งไปนู่นแล้วนะครับนะ ตอนนี้ไอ้ข้างหน้าเราเนี่ยมันเหลือ น่าจะเป็นยานพิฆาตกับถังหนักแล้วก็รถถังกลางนะครับ ทีนี้ผมก็น่าจะไปเล่นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับนะ ก็อาจจะมาเล่นประมาณโซนตรงนี้แล้วกันนะครับ ได้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเจอยานพิฆาตเขาขึ้นมาครับ แม่งโคตรเสี่ยงเลย ผมขึ้นไปยิงเขาเลยอะ เขียวหรอ เขียวหรอ ห้าร้อยครับ โหลดครับ จอนแม่งลงหัวกูอีกแน่เลย <laughs> ผมรู้ว่าอาจจรเขาต้องเล็งผมแน่ๆ เพราะว่ามันไม่มีเป้า โอ้โห โดนจอนฝั่งเราลงไปสิครับนะ ได้แอซิดมาสามร้อยอ่ะ ถ้าผมขึ้นไปอ่ะ ผมน่าจะเจอไอ้นี่นะ เจ็ดห้าสองนะครับนะ ใช่ไหม เจอเฟอร์ดินานด์ครับ โอ้โห ผมยิงไม่เข้านะนะ มานะจอนนี่ผมว่าแล้วแม่งลงมาลงเล็งผมแน่ๆ โอเคเขาเขายิงไปแล้วนะ คราวนี้แหละ ผมน่าจะเล่นได้เลยแหละนะครับนะ เฮ้ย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 อันแน่เล็งรอเราอะสิไอ้หนูเอาไหมล่ะ แกจะเอาหรือแกจะเอาไหมล่ะ <laughs> ผมยิงอะไรวะ ยิงขู่ครับ ยิงขู่ไม่ใช่ยิงขู่นะนะ <laughs> มันประมาณห้าทุ่มแล้วผมอาจจะเออหน่อยนะ ขออภัยจริงๆนะ แม่งโหลดเสร็จแล้วแน่เลย ซุปคอนเนี่ยนะ ผมมีลางสังหรณ์ว่าอาจจะจรเนี่ยเขากำลังเล็งผมอยู่เว้ยอ่าโอเคเขายิงไปแล้วนะอาจจะจรเนาะไม่เห็นเส้นพอดีเลยมา เดี๋ยวเรามาเล่นกับไอ้นี่ดีกว่าวะนะ อื้อหืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ มาดิไซเคปรถทหารช่วยบางที เป็นไงแล้วได้ assist ฟรีโว้ยมาเลย มาเลย เจ๋งเหรอหึ มาดิวะ โอ้ยหนูนี่มันขึ้นมาถูกจังหวะด้วยนะ ไม่ไหวแล้วผมจะดูลูกทองนะถ้านัดนี้ผมยิงไม่เข้าผมจะดูลูกทองนะนะ มาดิวะ หลบก่อนนะครับนะ ตอนนี้ก็จะชนะแล้วนะครับนะเจ็ดต่อสามแล้วเนาะ ก็ถือว่าสกอร์ทีมเราดีนะครับ
誰か手伝って、お願い。
ใครไม่ให้ผมช่วยวะ โอเคเพื่อนเขาดันมาแล้วนะครับ จัดไปดิ รอเลย ขอทำมุมดีๆก่อนนะครับนะ เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยา อ่าคิดจะเอาเราเหรอ เฮ้ยมาเด็ เหลือแค่นี้แล้วนะนะ ช่างแม่งแล้วไปยิงแม่งแล้วโว้ยอืมเอาไปเลยห้าร้อยโอ้โห ที วี พี แย่ละผมโดนซอยแล้วประมาณพันกว่าแล้ว ไส้เคฟครับ ฮ่าไม่ยิงเราอะ <laughs> โอเคดีแล้ว มา มาเลย อย่ามาเลย
はい、どうぞ。
มาเลยเอ้าเฮ้ยปืนผมมันโดนอะไรอ่ะ โอ้โหปืนมหัศจรรย์จริงๆ ตายตาย ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยจ้า ชนครับ อืมโอเคเรียบร้อยครับ เพื่อนเก็บไปได้นะ โอ้โห ผมซวยนะครับตานี้ โอเคโอเคโอเค ก็ยิงไปพันเดียวนะครับ
うるさいのですよ。
เนี่ยได้แค่นี้แหละนะครับนะ เฮ้ยจ้าทันไหม ไอ้ผมผมยังงงอยู่เลยว่าไอ้ตรงเนี้ยผมยิงติดอะไรนะหรือมันโดนหรือมันลงดินวะตรงเนี้ยนะครับนะเพราะว่ายิงผ่านทะลุรั้วมันน่าจะยิงได้นะครับลูกพีชนะแต่ว่ามันมันกลับไม่โดนเจ้าเชอเทียเฉยเลยนะนะกระสุนผมหายนะ <laughs> เกมมหัศจรรย์ครับนะกระสุนหาย World of Tanks ก็ถือว่าชนะแล้วนะ โอเคอยู่นะครับ อะไรติดปืนผมวะ <laughs> มีเศษอะไรติดปืนผมด้วย โอ้เย่กดเล่นเลยผมไปแคปฐานรอแล้วกันนะครับนะ เหลือแค่ ดับเบิลยู แซด หนึ่งสี่ โอเคเรียบร้อยครับ เย่ ชนะแล้วนะครับนะ โอ้โห โอ้เย่โอเคครับก็อุ้ยมันห้าทุ่มพอดีครับนะ <laughs> ผมใช้คูณไม่หมดคือคูณเนี่ยของเกม World of Tanks มันจะรีประมาณห้าทุ่มนะครับก็ อันนี้คือได้คูณใหม่แล้วนะผมก็จะใช้คูณเลยแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ก็น่าจะอุ้ยได้เงินมาตั้งเจ็ดหมื่นเนี่ย ยิงแปดโดน <laughs> เข้าสามนะ ฮ่าโคตรทุเรศเลย ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำค่าประสบการณ์มาเยอะอยู่นะครับนะ ได้ประมาณเท่าไหร่เราดูได้ไหมประมาณหมื่นหนึ่งไหมเพราะว่าตอนแรกมีสองหมื่นนะผมจำได้ตอนนี้เราได้เพิ่มมา ประมาณหมื่นกว่าเลยนะก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้วกันเนาะ ไอ้เครื่องใหม่เราเนี่ยมันก็ลดเหลืออีก สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับเราจะได้ครอบครองเครื่องใหม่แล้ว ตอนนี้พลรถถังก็จะเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอ พักไว้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้ต่อใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ